คำสาปแห่งนครธม โทษทัณฑ์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านเดินทางย้อนกลับไปยังใจกลางของอาณาจักรขอมโบราณ เพื่อพบกับเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ผู้สร้างศิลปะ ความศรัทธา และคำสาปที่ยังคงก้องกังวานในกาลเวลา เขาคือพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 คือกษัตริย์แห่งจักรวรรดิเขมรในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 เป็นผู้สร้างนครธม วัดบายน และสิ่งก่อสร้างทางศาสนาอีกนับไม่ถ้วน พระองค์ปกครองด้วยแนวคิดของพระโพธิสัตว์ ทรงอุทิศพระองค์ในการเยียวยาผู้คนทั้งร่างกายและจิตใจ สร้างโรงพยาบาลมากกว่า 100 แห่งทั่วราชอาณาจักร แต่ในความเมตตาก็ยังมีความเด็ดขาด ในพระราชศรัทธาก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงตรัสไว้ในศิลาจารึกว่า ผู้ใดลบหลู่ธรรมะ ผู้นั้นจะตกต่ำกว่าเงาแห่งตนเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาปที่ผู้คนยังกล่าวถึงจนทุกวันนี้ ตำนานเล่าขานกันว่า พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงใช้พลังจิตและบุญญาบารมีสร้างคำสาปเพื่อปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์สร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นวัดบายน วิหารตาพรหม หรือแม้แต่เมืองนครธมทั้งหมด ใครก็ตามที่ทำลายสถานที่เหล่านี้ ลบหลู่พระธรรม หรือบุกรุกด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ จะพบกับเคราะห์กรรมที่รุนแรง คำสาปนั้นไม่ได้มาทันที แต่มักเริ่มต้นจากความแปลกประหลาด ความฝันซ้ำซาก ภาพนิมิตเงามืดในเวลากลางคืน และความเจ็บป่วยที่ไม่มีแพทย์ผู้ใดอธิบายได้ แม้แต่ในยุคปัจจุบัน ผู้คนยังเชื่อว่า หากไปเยือนนครธมหรือวัดบายนด้วยเจตนาไม่ดี เช่น ขโมยหินศิลา พูดจาหยาบคาย หรือล้อเลียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเผชิญกับอุบัติเหตุ การหลงป่า หรือฝันร้ายติดต่อกันหลายคืน นักโบราณคดีบางคนเล่าว่า มีผู้ช่วยชาวต่างชาติที่หัวเราะเยาะพระพุทธรูปหน้าวัดบายน พบกับอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยไม่มีสาเหตุในวันรุ่งขึ้น ในจารึกฉบับหนึ่งของพระองค์ที่พบณปราสาทตาโสม ได้ระบุว่า เมื่อความดีถูกรื้อทิ้ง ความมืดจะก้าวขึ้นมาจากผืนดิน นี่คือการย้ำเตือนถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ฝังอยู่ในหินทุกก้อนของนครธม ไม่ใช่เพียงศิลปะโบราณ แต่คือมรดกแห่งจิตวิญญาณ มีผู้เล่าว่าในคืนเดือนดับ ยังมีผู้เห็นเงาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เสด็จตรวจตราโบราณสถาน คล้ายกับยังไม่ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานโดยแท้จริง ท่ามกลางความมืด ใบหน้าของพระองค์ในหินทุกก้อนที่วัดบายน ดูคล้ายมีชีวิต บางครั้งก็ยิ้ม บางครั้งก็หลับตาอย่างเศร้า แต่ไม่ว่าท่านจะยิ้มหรือหลับตา พระองค์ก็ยังอยู่ เพื่อเฝ้าดูว่าใครจะยังเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และใครจะเป็นผู้ละเมิดมัน คำสาปของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ไม่ใช่เพียงคำขู่จากตำนาน แต่คือพลังของความศรัทธาที่สถิตอยู่เหนือกาลเวลา เป็นคำสาปที่ไม่ลงโทษผู้บริสุทธิ์ แต่รอผู้ที่หลงลืมความเคารพในสิ่งที่ควรเคารพ ตำนานนี้จึงเป็นคำเตือนว่า อย่าประมาทต่อสิ่งที่เรามองเป็นเพียงหิน เพราะในนั้นอาจมีจิตวิญญาณของผู้ปกป้องซ่อนอยู่ และพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อาจยังคงเฝ้ามองเราอยู่ เงียบๆ จากใต้เงาพระพักตร์ที่สงบนิ่งเหล่านั้น ขอบคุณที่รับชมเรื่องเล่าในวันนี้ หากท่านชอบเนื้อหา อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดตำนานและเรื่องลี้ลับอีกมากมาย พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ